โรงงานแบตเตอรี่ มข. kkUVolts จับมือกับ เอสโก้ คอร์เปอเรชั่น ผนึกกำลังพัฒนา BESS และ Inverter พร้อมระบบบริหารจัดการพลังงานโดยคนไทย ยกระดับเทคโนโลยีพลังงานสะอาด สู่เป้าหมาย Net Zero เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2568 ณ โรงงานแบตเตอรี่และพลังงานยุคใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOA กับบริษัท เอสโก้ คอร์เปอเรชั่น เพื่อบูรณาการความร่วมมือด้านการพัฒนาเทคโนโลยี ระบบกักเก็บพลังงาน BESS และอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ พร้อมระบบบริหารจัดการพลังงานหรือ SEPLI โดยมีเป้าหมายเพื่อผลักดันการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาด ที่พัฒนาโดยคนไทย สู่เชิงพาณิชย์ พร้อมสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ของอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ไทยที่แข็งแกร่ง ยั่งยืน และสามารถแข่งขันในระดับสากล โรงงานแบตเตอรี่และพลังงานยุคใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในฐานะหน่วยงานวิสาหกิจที่พัฒนาและผลิตแบตเตอรี่ภายใต้แบรนด์ kkUVolts จะรับผิดชอบในการพัฒนาและผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและโซเดียมไอออน พร้อมระบบบริหารจัดการแบตเตอรี่เพื่อใช้เป็น BESS สำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ โดยมีระบบ IoT Monitoring และได้รับการรับรองตามมาตรฐานอุตสาหกรรมสากล ขณะที่ เอสโก้ คอร์เปอเรชั่น หรือ SSCO จะสนับสนุนด้านเทคโนโลยีและอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ ควบคู่ระบบบริหารจัดการพลังงานหรือ SEPLI รวมถึงการให้การสนับสนุนเครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถทดสอบและประเมินประสิทธิภาพของระบบร่วมกัน ในสภาพแวดล้อมการใช้งานจริง ความร่วมมือครั้งนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายผสานจุดแข็งของกันและกันในการพัฒนา Total Energy Solution ที่ครอบคลุมตั้งแต่แบตเตอรี่ จนถึงระบบควบคุมพลังงานหรือ Power Electronics ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบพลังงานสะอาดยุคใหม่
ก็จะได้ทั้งข้อมูลเนาะได้ทั้งผลประหยัดนะคะก็คือแปลว่าระบบเองเนี่ยมันจะฉลาดเพียงพอที่จะรู้ว่าถ้าเราใช้พลังงานสะอาด ตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะ แล้ว มันควรจะดึงพลังงานจากระบบไหนมาใช้งานได้นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยระบบที่พัฒนาเองนะคะในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่ได้ครบวงจรกันขนาดนี้นะคะก็วันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีนะคะที่ความร่วมมือนี้เนี่ยจะทำให้ ความร่วมมืออย่างครบวงจรแบบนี้นะคะตอบ Ecosystem แบบในภาพรวมขนาดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ด้วยคนไทยด้วยกันค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะฮะก็คือผมก็ยังย้ำเสมอว่าในท่ามกลางเทคโนโลยีที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยก็อยากให้คนไทย ได้อยู่บนขบวนนี้ ไม่ใช่แค่เราพึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติอย่างเดียว ดังนั้นสิ่งที่เราได้คือไม่ใช่ทางเราได้แล้วกันนะเราได้ร่วมกัน รวมถึงหวังว่าจะส่งผลไปถึง ผู้คนคนไทยที่จะได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และเกิดการสร้างงาน แล้วก็นำพาโอกาสต่างๆ เข้ามาสู่ประเทศของเรา ในกระแสของพลังงานสะอาดที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ว่าเรา อยากจะ พัฒนาตัวแพลตฟอร์ม ที่เป็น Ecosystem ที่ไม่ใช่มีแค่ของ อินเวอร์เตอร์หรือว่าแบตเตอรี่ ในการสร้าง Impact เกี่ยวกับพลังงานสะอาด เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหาโลกร้อน ซึ่งภายในปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี้ยผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนสัมผัสถึง ผลกระทบจากปัญหานี้
ที่รุนแรง
ที่รุนแรงชัดเจนมากๆนะครับ ซึ่งมันคือเป้าหมายที่เราตั้งใจที่ จะช่วยลดปัญหาตรงนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก นั่นคือ Impact ที่ส่งผลต่อสังคม เราคาดหวังว่าสิ่งนี้จะออกไปสู่บ้านเรือนโรงงานหรือ อาคารพาณิชย์ต่างๆ ที่ใช้กันอย่างกว้างขวางทั่วหน้า แล้วก็ช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อไปสู่เป้าหมายทั้งของไทยเองแล้วก็ของโลกใบนี้